สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงบ่ายเย็น แดดไม่ร้อนมากนะคะ ออกมาเดินเล่นที่สวนสาธารณะ ใกล้ๆบ้านนะคะ แถวๆนี้มีสวนสาธารณะ 3 แห่งค่ะ แต่ส่วนนี้ใกล้บ้านเราที่สุด มีสนามเด็กเล่น มีของเล่น มีอุปกรณ์ ให้เด็กๆได้เล่นและออกกำลังกาย ฝึกทักษะของเด็กๆกันนะคะ มีถนนรอบๆ สวนให้เดินเล่น มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุมาเดินออกกำลังกายกันหลายๆรอบ ซ้ายมือนี่เป็นสนามเปตองนะคะ แล้วก็ใกล้ๆกันอีกด้านหนึ่งก็จะมีเครื่องออกกำลังกายสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ส่วนผู้สูงอายุส่วนมากก็จะเดินกันรอบๆภายในสวนสาธารณะนะคะ ไม่ได้ไปเดินริมถนนนะคะ เด็กๆก็มีเครื่องเล่นหลายๆอย่าง ให้ได้เล่นกันค่ะ วันนี้แดดไม่แรงแต่ลมแรง เย็นสบายเลยนะคะ เราก็พาหลานมาเดินเล่น ขี่จักรยานเล็กๆจากบ้าน มาที่สวนสาธารณะ สวนที่ใกล้บ้านของเรานะคะ สบายๆค่ะ ยังไม่มีใครมา ส่วนมากที่นี่ก็จะมีแต่ผู้ใหญ่กับเด็ก ผู้ใหญ่ก็จะมาออกกำลังเดินออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายใช้เครื่องออกกำลังกายกันช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ เด็กๆก็หลานก็มาขี่จักรยานเล่น ขี่จากบ้านมา แล้วก็มาจอดรถแล้วก็เล่น แล้วเดี๋ยวก็จะขี่กลับบ้านนะคะ ขี่จักรยาน เรามาถึงที่สวนที่สนามหญ้าบ้านเราค่ะ หลานก็จะร้องเพลงมีความสุขเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ใส่ออกไปข้างนอกกลับเข้าบ้านเราก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้ามานั่งเล่นในสวนในสนามบ้านเรานะคะ คุณหลานก็ออกท่าทาง ให้ถ่ายรูปเล่นกันค่ะ มีความสุขตามสไตล์เด็กอายุประมาณ4 ขวบนะคะ คลิปนี้ก็คือคลิปสบายๆของคุณหลานคนที่สองของเรานะคะ สวัสดีค่ะ